เป็นปู่ High Grade ที่มีรายละเอียด detail เยอะที่สุด แถมจุดขยับทำออกมาเยอะซะด้วย รีวิว High Grade 1:144 RX 78-2 The Origin ตัวนี้เป็นกันพลาตัวแรกของผมที่ผมมีเลยนะครับ คลิปนี้ผมทำออกมาเนื่องจากมีคนอยากเห็นตัวแรกของผมนะครับ ตัวนี้ยังใช้แผง PC อยู่นะครับ สังเกตได้ว่าส่วนหัวค่อนข้างหลวมนะครับ แขนสามารถหมุนได้ 360 องศานะครับ ข้อพับแขนพับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ขาสามารถเตะไปข้างหน้าข้างหลังได้นะครับ ข้อพับส่วนขาพับได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ลำตัวหมุนได้ 360 องศานะครับ แต่เอียงไม่ได้มากนะครับ ครับ ตัวนี้เป็น High Grade ที่ถือว่ามีจุดขยับเยอะมากนะครับ สามารถจัดท่าแอคชั่นต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะครับ หากใครกำลังมองหา High Grade ที่มี detail รายละเอียดตามตัวค่อนข้างเยอะ สวยแถมจุดขยับเยอะ แนะนำตัวนี้เลยครับ คุ้มค่าแน่นอน แต่อาจจะติดปัญหาเรื่องแผง PC นิดนึงนะครับ สายปู่ไม่ควรพลาดนะครับ และกันพลาตัวแรกของเพื่อนๆล่ะครับ คือตัวอะไรกัน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ต่อกันพลาให้สนุกนะครับ